ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขันจันโตโสตาลัทวาโชอัฏฐสะอาจุตัง อิสิงติสวานาตังภราตวาโชสัมโมทิอิสินาสติ ลำดับธรรมเทศนามาถึงถึงกันทวนเจ็ดปริเฉทอันพระพุทธเจ้าเทศนา ส่วนว่าพามผู้หาพยาบ่ได้กันว่ามันอายหนาเข้าไปสู่ป่าไม้ดงควาง ด้วยหนทางอันผ่านเจตบุตรหากปอกล่าวจะใจมันก็เที่ยวป่าไม้หิมพานไปหอดแล ก็หันยังอาสลมบทอันเจ้าอจุตารสีหากอยู่ในแก้วกู้ตนเดียวกันมันเที่ยวไปหอดก็หันพระฤาษีตนสร้างยอดบารมีธรรม มันยินดีจะใจกลมกับไหวบาทาแล้วก็กล่าวเป็นคาถาว่ากิจูนุโพโตกุสลังกิจิโพโตอนามายังกิจิอุยเชนยาเปทา กิจิมูลาภลาภาหูกิจิตังสาจมากาสาอปาเมวาสิริงสปา วะเนวาลามิคากินเนกิจิหิงสานาวิชติติดังนี้เป็นต้นแล ข้าก็ย่อมือสาสารกับไหวพระบาทไตรสีความสาสดียังก้อยได้บ่หอนไข่เป็นได้ ตันเลี้ยงตนในป่าลูกไม่กว่าแสวงหาหัวมันขาวปานไข่คูดเขาได้ออกกินหวานและลามประการหนึ่งเลือกยุ่งบ่มาสวานลิ้นลายลาในดงงูสิงสงในป่าก็บ่มากว่าไก่คบตน สัตว์กังวลงูงอดก็บ่มาตอดอนตะลายเนื้อทั้งหลายก็บ่มาพกผาสัตว์ไล่ล่าในดง ยังบ่มาจงใจกะตำโตดแก่ตันตนอยู่สร้างพนวสมปานเจเล เจ้าตาปาลสีจะกล่าวจากหูข่าวกำดีว่ากุสลันเจวาเมพัมเม ดูลาพามเฮามีสุขเหลือแหล่ตุกดาวแต่กลางดงตนเฮาตะลง พยาธิยาที่หากเหลือใจเฮาก้อยเลี้ยงตนไปในเถื่อนลูกไม้เปื้อนหัวมันกินทุกวันบ่ภาคชีวิตหากเป็นไปแลนา อาโทตังสายุงดงลีโคปวดลิ้นลายโสดเลือดง งูบ่ลงมาสะแวงสอดก็บ่มาต้องต่อตนเฮาแล วันเนในดงลีปะกวางมีตังและจ้างและเสือสิงก็บ่มาหิงสากะตำโตดเมตตาแล้วลวดหนีไกลแลพาเมย พหูนิวัสสะปูคานิดุลาพามนับดูปีเดือนเมินนานมากแต่เอามาอยู่ป่าไม้หากภาวนา อาภาทังอันว่าพยาธิก็บ่มาปานถูกต้องตนเฮาแล ตันพามมาด้วยจอบเฮาหักแต่ขอบใจพามากนักแล เที่ยวตั้งไกลเป็นดังไก่เป็นดังใดมาเลิงตันจุงเที่ยวตั้งนั่นไปสองสามบาทอย่างน้ำอ่างใจใสงาม ล่างตีนพามตั้งกูเยะเข้าป่าหงเฮาจากกันก่อนเธอตินตุลานีปิยาลานีดุลาพามมาขับตองอันนี้กินฝาดมาหาสมกินยาง หมากสร้างกินหวานปานไฟแตงใหญ่น้อยกินลำเฮานำมาตุกสิ่งหวานยิ่งอ้อยเมืองคนตันเตียวหนลำบากไกดันป่าไม้แสวงมามูลาพลามีหลายหลากลูกไม้หากเจือจาน คือว่าหมากสร้างสุกใสบ่เสาม่วงไข่เต่าและแตงเครือลูกไม่เจือหลายสิ่งน้ำเพิ่งหญิงกินหวานอังเจิญตันปามจงกินอย่าเลิกเกี่ยวตั้งเปิกก็เป็นยาทลาพาเม ย อีทังปีปานิยังสีตังดุลาปามนำกินอันนี้ใสก็ใสเย็นก็เย็นจืนจอยอันไหลแต่ต้องดอยเขียวเฮาเที่ยวไปหาอาบตักแล้วหากนำมานำกินลาตุคำเจ้าเจิญตันพามผู้เฒ่าจุงดูดกินปาน ถ้าแต่อันตันกินลูกไม่กินอิ่มใดมีแห้งจะแลพาเมย เมื่อนั้นจูจะกาพามมีใจงามจุ่มชื่นใจต้องตื่นยินดี ยอมมือไหวพาฤาษีว่าปฏิฆาหิตังยังตินาง ข้าแด่เจ้าคูตันแต่งเครื่องปูจาแค่แก้วข้าก็หับเอาแล้วจำเริญใจ อาหารได้หลายหลากหวานแต่มากเปิงใจแล แต่ว่าด้วยมีแต่ผู้ข้ามาเพื่อใครหันหน้านอเต้าต้นผ่านดาวเมืองใต้ ลูกพญาสันใจอาข้าวเป็นนอเต้าบนเรื่องอันเจ้าเมืองว่าให้บดี ขับนี้เจียนจากขับเต้าป่าเสียเมืองมาปลาจาจืนจอยข้าน้อยไฟหุ้มหัน ตันยังหูตังใดขอกล่าวหูข่าวตังไปพองเติม เมื่อนั้นเจ้าอาจุตารสีจึงกล่าวหูข่าวกำจาวานาภวังเอติบุญญาทังสิวิราชจาตัสสนังมันเยภวังปทายติ รัญโยภาริยังปฏิปตังมันเยกนาสินังตาสิงจาลิงตาสัญจอิสสี ดูลาตันพามตันมานีดูบทชอบบอประกอบด้วยการบุญง่ายจะแล ตันหวังหันหน้าคุณนอไตตันนี้หวังใครใดสิ่งสักอันอันจะได้ดังเฮาจากลำเปิงดูคือทอดตันนี้ห้อยใครใดนางยอดแก้วไม้สีผู้กะตำบัดดีพันแผวแก่นอแก้วเวสสันดรจะแล อันหนึ่งตันก็จักวอนขอเอาข้าคอยยังลูกน้อยยิ่งใจ จื่อจารีใสใจที่ลาดและนางน้อยนาดกันหาตันจะคงควายเอาเมื่อเป็นขาใจต่อหน้าตีนมือจะแล พิบ่อันตันก็จะขอเอาสามสลีงามเจือจาดลูกอ่อนน้อยเนื้อนาดและเมียตันจะได้ ตันอยู่ในไปสนป่าไม้ตุกอยากไล่บ่มีสังชื่อว่าเงินคำจ้างมาฝูงหมู่ขายิ่งใจ ผ้าชมชายเจ้าฟ้าพาดไฟฟ้าสีพีส่วนพระฤาษีเป็นเจ้าตานก็บ่มีเขาสักเยีย ตันก็เต้ามีเมียกับลูกน้อยอยู่ในดอยออกเขาคำพ้นจะแล เมื่อนั้นจูจะกะพามผู้เฒ่าจากไกลเจ้าฤาษีเป็นคำดีวิเศษบ่ฮือตันเคียงเขตโกธาม ก็กล่าวเป็นคาถาว่าอกุทารูปังโพโตนะยังยาจิตุมากโต สาหุตาสนามริยานังสันนิวาโสสตาสุโค ดังนี้โพโตตาปัสสาข้าแด่เจ้าฤาษีตนวิเศษตันอย่าได้เครียดพิจใจ ข้าเดินดงไปจุเมื่อบ่เต้าเปื้อแสวงหาข้านี่กึดปอใจข้าคอยใครหันหน้าปะยอซอยราชาเรนา มหูตาสนามริกายังกิยาอันอยู่เป็นเปือนในเถื่อนทองเป็นเจ ความสุขมีแควนมาข้าน้อยหาคุมันตันแล ผ้าต้นงามจื่นจอยข้าน้อยบ่หอนเคยหันไผอาธรรมขับจากขับเต้าผ้าเสียเมืองพี่ท่านยังหูที่อยู่ผ้าบนเรื่องเจ้าฟ้าพระบอกข้าจักไปหาแดเตอ โสตัสสวาจนังสุตวาเตส่วนเจ้าตาปัสสารสีได้ยินคำพามเก่าแก่ตันก็ไว้ใจว่ากรรมอันนั้นมีเตียงแต่ดีลี ว่าอันแล้วก็เจือกำลายเท่าจีพามว่ากำตันจงไว้หันก่อนตันจุงอยู่ที่นี่กับด้วยเล่าคืนหนึ่งก่อนเติม กูหากจำสำแดงบอกคนต่างอันจักดันปะไม่ภายหายังที่อยู่แห่งเจ้าฤาษีกูราชา ยังพลาเลอแหลพามเท่าแก่ดากินเจ้าฤาษีตนตะรงสินใสบ่เศร้าก็พามเฒ่านอนคืนหนึ่งแล ตกวันลนลงเจ้าแจ้งผ่องตาวันส่องเข้าคำจึงจักนำพามไปสู่ไปตั้งอยู่มักกา ย่อมือขวาสุดศอกอันจักบอกคนตั้งเตียวไปในเขาเขียวแก้วกูยืนอยู่แล้วจะพราม ว่าเอสาเสโลมาพัมเนปะปะโตคันดามาตโน ยะทาเวสันตโลราชาสาปุตเตหิสัมมติตาเลนโตพระมานะวนัง อาสาตัญจมาสันสดังจมาวาสีจมาเสติชาตเวตังนามัสสติดังนี้พระเมดุลาภาม อันนั้นดอยเขียวสูงเพียงจอมหมอกทัดข้างคอกดงนา จื่อคันดามาตนาปุนผอหารินผากอกองกันผ้าจอมขวัญเมืองหมิงอยู่สร้างสิ่งปารมี อยู่กับด้วยสองสลีลูกน้อยและนางแก้วจืนจ้อยราชินีตันตะลงสินดีวิเศษอยู่สร้างเป็ดเป็นเจ ตือขอลีเกี่ยวลูกไม้หมวดเก้าไว้เป็นจดาหนังเสนาลายละลาดหอมห้อยผ้าเทียมตนตันกะตำพลาผลใจใจแต่งของไว้เปลวไฟตันแล เอเตนิราปฏิสันติดุลาภามไม่ตั้งหลายเลือแหลมีดาวแต่กลางดง ทรงลูกงามสะสนก็พงยังอ่อนปุนกินเป็นแต่เนื้อดินสละผาดเปียงอากาศสูงเลียว ขาวเขียวงามผ่องเผียวเขียวดังแก้วเองจันนั้นแลนา ทว่าสากันนาไม่สะเคียนอย่าอยู่ตะแบกหมูกวางไม่ยังเขียวเป็นจอไม่สะคอเปลือกบางไม่ลังมีกลางป่าปูนดีลาเดินดงลมปัดใบช่วยกิ่งขอมอ้วนอ่อนน้อมหันงาม คือใจลามหนุ่มเหนาก้มดูดกินเหล้าพร้อมกันที่หนึ่งที่เดียวนั่นแหละนา อุปริทุมาปริยาเยซูดุลาตันพาม นกตั้งหลายมีมากจ้อยจ้อยหากเหลือใจบินไปมาเสียวสอดจับยอดไม้สูงเลียว ห้องเสียวเสียวตุกแห่งเป็นดังเสียงขับติบแต่งปูนฟังนั่นแล โหระดกห้องเสียงจืนตะเวาตื่นตามลังบินควาดขวางในป่าไม้ในที่ไกลอารามนั่นแล ไม้ตั้งหลายอเนกเป็นดังหูกวักหูเรียกคนไป ป่ากวนสนุกใจปูนไฟแห่งคนผู้มาใหม่ก็จมชื่นยินดี ตั้งคนฝูงใดอยู่เก่าสุขห้อยเต้าใจบานผ้าตนนงคานอาข้าวมียศเลือตัวเต้าธรณี อยู่เป็นจีจืนจ้อยกับด้วยลูกอ่อนน้อยสองคนตันทะลงเปตพันนาวิเศษเอาเปตพร้อมเป็นจี ตือขอขันลีแต่งไว้เกี่ยวลูกไม้ปลาหนังเสือลายนาผักพลอยเอาห่มหอยกายา ปูจาไฟบ่ขาดเตียนย่อมพัฒนาเอาพยาสัพพัญญูเล่ายอดฟ้าตันไว้นาคอถึงแลปามเฮย กะเลลีมาลาวิคตาวาดุลาพามป่าอันนั้นเต็มไปด้วยไม้กลุ่มการค้อมคุมเย็นใจ กลางไผ่เปียงทุกสิ่งปูนสนุกยิ่งใจคนในไปสนโกดแขวดเจืออย่าแปดดูดี ฝุ่นผงธุลีบ่ฟุ้งขึ้นไปบนแล อย่าแพทย์เขียวงามจืนจ้อยเขียวดังสอยคอนกยูงไปเบนสูงจะจอนยวงอวยอ่อนสุขุมานบ่สูงยาวงามสะอาดเจือดินลาดเลื่อนไกลหอดเล่าไปตุกตีสูงสี่นิ้วมือขวางแลพามเมย อัมพาจุมปูปฏิทาจะไม่จุมปูและไม่ม่วงมากิดล่วงตกดิน มากเดือหวานนักแก่ลูกแต่เข้าถึงปลายลูกไม่ตั้งหลายเหลือแหล่หวานนักแก่ปูนดิขินเจนแลพาเม ย ในดงดานตุกสิ่งจำเริญยิ่งปั่นปวงในดงหลวงตุกกำมีแต่น้ำกินหวานผิวใสงามเลิศแล้วเป็นดังแก้ววิตูนมีหมู่ป่าสูนฝูงเต่าลอยเล่นเล่าไปมา มีคันธาหอมหญิงล้วนทุกสิ่งเหลือใจ ไหลลงมาแต่ต่างออกมาแต่ข้างเขาคำมากแลนา ตาสาวิทุเลโบคลนีส่วนว่าโบคลนีหลวงใหญ่กว้างมีแต่ข้างอาสโลม มโนรมเรียงราบตากว้างอาบเย็นใจดอกข้าวใสตุขอกอุบุปลาดอกเขียวงาม เหมือนนาลามแต่ฟ้าทวนนาจืออุยานนั่นแล ดอกอุปลาก็มีสามสิ่งเกิดพร้อมยิ่งดูดีในสละสลีตุขอกพงเป็นดอกบานงามผาจิตตามแซมบางบรรณาต่างลายปันลังอันก็เขียวขาวผ่องลังอันก็ส่องผิวแดง ดอกเหลืองแฝงกันอยู่ตั้งเป็นกู้ยายกันแลผ้าเมย เอวังจตุรสาโบคลนิงวันเนตวา เจ้าอาจุตารสีตนผ่านเปียวกาวยิ่งแล้วกองดี ยังโบคลนีเป็นข้าวหือพามเท่าแต่งหุ้มหันจึงจักวันนานา ยังมุจรินสละอันหญิงเจ้าจึงกล่าวคาถาว่าโคมวาตาทาปทุมาดังนี้เป็นต้นแล ดูลาพามดอกบัวขาวทั่วหนาขาวดังผ้าโคมา หันเหลือตาแต่การดอกปานเปื้อนจังกร ผักซ้อนตั้งผาขาพันมีมากเหลือตาในดงนาจุกำข้างฝั่งน้ำมูจลินพาเมย กุมพิลาจาเคและปาคามังกรลาไปมาปาดุกตังเต่านำคราคำเล่นตามกันแลพาเมย อาเทธาอุทกันตาสมิงลูกาติดทันติพระเมดุลาตันพาม ดอกบัวขาวงามมีเกสรหากเหลือตาบ่อาจจะคนานาหือจำตัวฟังน้ำหอทุกกำทุกปาย ยามหนาวและยามฮ้อนบานเบ่งพรเปียงกันในน้ำเปียงหัวเขามีหลายเผ่าปูนดีกินเจนแล ดอกสุลปีงามแย้มยอดลมปาทอดเล่าไพงามปอใจทุกสิ่งปาจิตยิ่งปอตา แม่เพิงบินมาตุกสลอกตอมดอกไม้เหลือดงเต็มทุกปงป่ากว้างแดนแต่ข้างอารามตันแล อาเทธาอุทกันตาสมิงดุลาตันพาม หิมวังสูงฝั่งกว้างสองไฟข้างมูจรินแต่แดนดินที่ไก่ต้นไม้หากเหลือใจ ไม้กอมก็มีเหลือแหล่แค่ฝอยแต่กังไผ่ไม้ทองลางงามเป็นดอกบานตุกขอกหอมลดแลพาเมย อาโกไม่ปาจิตเป็นหยุ่มไม่พุ่มอยู่แฝงกันมีตั้งไม่ปาริจาตมีติไก่อาวาสพระบุญเลือง ไม่ตุ่มตึงลูกงามขนาดตุงน้ำกากะติงมีตุกสิ่งเวทอาลามุจลินงามแง่มีดันดาวแต่หิมวัง ไม่ไข่ขาวเป็นหมูแค่แดงอยู่แฝงกันในดงตันตุขอกไม่ขมอกเลือตา ไม่ยางไผ่ดำเป็นหมูไม่ยางไผ่ขาวอยู่แฝงกันมีตั้งไม้มากอกแถวท้องอยู่ในไผ่และหน้าพามเฮย ปังกุลาพหุลาเสสาดุราพามไม่ตั้งหลายคือว่าไม่สกุมและไม่แก้วเรื่องรอดแล้วยุมาริน อีรุมเป็นดอกบานตุขอกเป็นปวงในดงหลวงตุกเตตนกาเกตและกันนิกา มีตั้งไม้สลาเองเตต้นวิเศษหอมใจแลป้าเมย อาจุนาอาจุกนาจาประการหนึ่งไม่ตั้งหลายฝูงนั้นคือว่าไม่หูกว้างปุนผอไม่สลอลายลา มมีตังไม้หมากพ่องเป็นดอกบ้านงามกลางดงลามสลาผู้ตั้งตนอยู่แฝงกัน มีตังไม้เก้าดอกบานงามแฉลมดอกเข็มยิ่งเปียวไฟแล เสตาปนิสตาปนาเนาโดลาภามไม้ตั้งหลายฝูงนั้นคือว่าไม้ตีนเป็ดเลือแหลมีดาวแต่ดงดอนดอกคำสอนเป็นจอกกล้วยอ้อยนอแฝงลำไม้คนทามีตุกขอกพงเป็นดอกแก้มใบ ไม้สลิดมีจูกำไม้นอดน้ำลำเจิญมากนักแล